กุ้งมังกรนึ่งกระเทียมใส่วุ้นเส้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ วุ้นเส้นเรามาแช่น้ำก่อนนะครับ ผมใส่น้ำร้อนลงไปนะครับ ส่วนกุ้งมังกรนะเป็นกุ้งมังกรตัวเล็กนะครับ กุ้งมังกรเลนนะครับ
ล้างเสร็จแล้ว
ผ่าครึ่งนะครับ ตัดหนวดครับ นี่ครับ แล้วก็วุ้นเส้นนะผมปรุงรสชาตินะครับ ก็จะมีนมนมจืดนะครับ ผงปรุงรสน้ำตาล น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับ หมักไว้ประมาณสักห้านาทีนะครับ ให้รสชาติเขาเข้าในเส้นนะครับ ผมเคยทำไปแล้วนะครับ วิธีใส่รสชาติในวุ้นเส้นนะครับ เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนี่ครับก็เอากุ้งมังกรนะครับมาวาง บนวุ้นเส้นนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะมีกระเทียมนะกระเทียมที่ปรุงรสชาตินะครับ ใส่ลงไปบนตัวกุ้งนะครับ
สับแล้วออกได้เลย
ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะใส่กระเทียมเจียวโรยข้างบนด้วยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปนึ่งนะครับทุกคน พอเข้าไปนึ่งจับเวลานะครับ นี่คือนึ่งสุกแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็โรยต้นหอมลงไปนะครับ หอมซอยนะครับ เพิ่มสีสันให้ดูน่าทานนะครับ เดี๋ยวผมมาปรุงน้ำซีอิ๊วนะครับ นี่คือน้ำซุปนะครับ นี่คือน้ำซีอิ๊วนะครับ ผงปรุงรสครับ น้ำตาลนะครับ ชิมรสชาติตามที่เราต้องการนะครับ ราดลงไปบนวุ้นเส้นนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ